มีความสุขกันทุกคน วันนี้ก็เป็นวันพระ เดือนเมษายน เข้าสู่สงกรานต์ รู้สึกว่า ไอ้โรคภัยไข้เจ็บ ระบาดกันหนักเลยทีเดียว ที่ได้ยินข่าวทราบข่าว ก็พยายาม ดูแลรักษาตัวเรา ไม่ประมาทก็ไม่เป็นไร คงจะเป็นโรควิบากกรรม เป็นการชำระ สะสาง เป็นกุศลกับอกุศลต่อสู้กัน ฝ่ายไหนจะมีกำลังแรงกว่ากัน ถ้าไม่มีวิบากกรรมต่อกันก็ไม่เป็นไร นั่งหันหลังให้กันอยู่ก็ ไม่เป็นไร ถ้ามีวิบากกรรมต่อกัน อยู่ที่ไหนก็ต้องได้พบผ่านได้เจอกัน อันตราย หลายจังหวัด เห็นว่าติดเชื้อโควิด ขอนแก่นก็เริ่มมาแล้ว หลายราย 10 กว่ารายแล้ววงตามที่ได้ยินข่าว ฟังข่าว พวกเราก็อย่าพากันประมาท ความประมาท นั่นแหละมันเป็นอันตราย รู้จักชีวิตของตัวเรารู้จักแก้ไขตัวเรา ปรับปรุงตัวเราระวัง สังเกต ทำความเข้าใจ ทั้งสมมุติทั้งวิมุตติ การดำเนินชีวิต ตามแนวทางของพระพุทธองค์ ว่าท่านสอนเรื่องอะไร เราพยายาม ปฏิบัติให้เข้าถึง ให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา ท่านสอนเรื่องการดำเนินชีวิตทั้งโลกทั้งธรรม ทั้งธรรมทั้งโลก ทั้งสมมุติวิมุตติอัตตาอนัตตา หลักของอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐวิธีการ แล้วก็แนวทางคืออริยมรรค คำว่าอริยมรรคคือหนทางเดิน อริยมรรคในองค์แปด สัมมาทิฏฐิความเห็นถูก เห็นถูก เห็นถูกของพระพุทธเจ้าเห็นถูกในลักษณะอย่างไร ท่านถึงบอกว่าเห็นถูก พวกเราก็มองด้วยตาเนื้อตาปัญญา เราก็เห็นถูกอยู่ระดับของสมมุติ แต่ในหลักธรรมที่พระพุทธองค์ว่าเห็นถูกจริงๆนั้น คือการแยกรูปแยกนาม แยกรูปแยกนามอะไรของรูปอะไรของนาม คลาย ใจออกจากขันธ์ห้า ซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามนั่นแหละที่ท่านเรียกว่าเห็นถูกเพียงแค่เริ่มต้น เห็นถูกเราก็ตามทำความเข้าใจ ให้รู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาในกายของเรา รู้เรื่องความเกิดความดับ รู้เรื่องกิเลสต่างๆรู้เรื่องการเกิดของจิตของวิญญาณ เราก็รู้จักขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจของตัวเรา ให้ได้ตลอดเวลา ทำใจของเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ แต่ส่วนมากก็ เราก็มีอยู่ในระดับของศรัทธากับการทำบุญ ส่วนการเจริญสติที่ต่อเนื่องกันนี้ ยังยากลำบากอยู่ เราก็ต้องพยายาม ไม่เหลือวิสัยในการทำความเข้าใจ อย่าไปปิดกั้นตัวเราเองอย่าเป็นทาสของกิเลส ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้อง อยู่กับสมมุติเคารพสมมุติไม่ยึดติดสมมุติ ถึงวาระเวลาก็ต้องได้พลัดพรากจากกัน ไม่ได้พลัดพรากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พลัดพรากจากกันตอนตาย เพราะเป็นกฎของความเป็นจริงกฎของไตรลักษณ์ ถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้ไป ถ้าถึงเวลา จะเอาอะไรมาฉุดมาลังเอาไว้ก็ไม่อยู่ เรา จงเป็นบุคคลที่เตรียมพร้อมตลอดเวลา ทั้งยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายรู้กายรู้ใจของเราให้ได้ เรารู้อยู่ในภาพรวม แต่เรา ไม่รู้ลึกลงไปว่าใจลักษณะของใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไร ลักษณะของใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร คิดเราก็รู้ทำเราก็รู้ เพราะว่าความคิดความเกิด เขาปิดบังตัวใจเอาไว้อยู่ ใจของคนเรานี่หลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิด เราก็ว่าเราไม่หลงหรอกนอกจากบุคคลที่เจริญสติเข้าไปแยกรูปแยกนามไม่ได้ ถึงจะรู้ว่าเราหลงเพียงแค่การสร้างสติให้ต่อเนื่อง ให้ได้ เราก็จะรู้ทันทีว่าสติที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เป็นแค่เพียงสติปกติของโลกีของสมมุติ ไม่ใช่สติปัญญาที่จะเข้าไป ดับทุกข์ที่ใจอบรมที่ใจของเราได้เลย แต่ก็ไม่เหลือวิสัยก็ต้องพยายาม ทำความเข้าใจในสิ่งที่มีในสิ่งที่เป็น กายทำหน้าที่อย่างไร ทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร คำว่าศีลสมาธิปัญญาคำว่าทานศีลสมาธิปัญญา เป็นลักษณะอย่างไร เรามาทำบุญให้ทาน ในหลักธรรมจริงๆก็เพื่อที่จะขัดเกลากิเลส ออกจากใจของเรา แต่ก็ได้บุญได้อานิสงส์ ได้ในสิ่งที่พวกเราทำนี่ก็ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ แต่ก็ยังดับทุกข์ไม่ได้ สิ่งที่จะดับทุกข์ได้ก็ต้องเจริญปัญญา เจริญปัญญาแยกรูปแยกนามละกิเลสเข้าไปอีก สิ่งที่พวกเราทำก็เป็นข้าวพกข้าวห่อ ตั้งแต่ทานศีล แล้วก็สมาธิ สมาธิที่เกิดจากการข่มเอาไว้ หรือสมาธิที่รู้แจ้งโดยปัญญาแล้วก็ค่อยละ ออกจากใจของเรา ก็ต้องพยายามการทำได้มากได้น้อยก็อย่าไปทิ้ง อย่าไปทิ้งเด็ดขาดในการทำบุญในการให้ทาน เพราะเป็นพื้นฐาน เสบียงในการเดินทาง เราไม่หลุดพ้นวันนี้วันนี้เดือนนี้เดือนหน้า ไม่หลุดพ้นจริงๆก็ไปต่อเอาภพหน้าเพราะว่าตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ ความเกิดทาง กายเนื้ออันนี้เขาเรียกว่าภพมนุษย์ เกิดทางด้านจิตวิญญาณนี่เขาเกิดเกิดดับดับอยู่ตลอดเวลาทั้งตัวใจทั้งอาการของใจ หรือว่าภาษาธรรมะที่ท่านเรียกว่าขันธ์ห้านั่นแหละ ขันธ์ห้ามีเป็นกองเป็นขันธ์อย่างไร พวกเรามองเห็นเป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่พระพุทธองค์ท่านมองเห็น เป็นกองเป็นขันธ์เป็นของว่าง ซึ่งมาประกอบกันเข้ามีวิญญาณคือตัวใจของเรานั้นมาครอบครอง แต่ เราก็ต้อง รู้แจ้งด้วยสติด้วยปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนาเท่านั้นถึงจะรู้ความเป็นจริงตรงนี้ได้ ต้องเป็นบุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศเลยทีเดียว แต่ละวันแต่ละวันเราพยายามสำรวจดูใจของเรามีความปกติ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่ามีความแข็งกระด้าง หรือว่ามีความเห็นมีความกังวลมีความฟุ้งซ่านหรือว่ามีความโลภความโกรธ ความทะเยอทะยานอยากต่างๆความยินดียินร้ายในสิ่งต่างๆเราเคยจำแนกแจกแจงหรือไม่ ทุกเรื่องในชีวิตตั้งแต่ตื่นขึ้น กระทั่งความเวลารับประทานข้าวปลาอาหารความอยากความหิว หรือความอยากกายหิวหรือว่าใจเกิดความอยาก ทวารทั้งหกก็ทำหน้าที่อย่างไร หูตาจมูกลิ้นกายเขาทำหน้าที่ของเขา ซึ่งเป็นทางผ่านของรูปรสกลิ่นเสียงที่เข้าไปถึงใจของเรา เรามีสติคอยตรวจสอบใจของเราหรือไม่ แต่ใจของเราเกิดความยินดีในสิ่งต่างๆมีความเกิด สักกี่เที่ยวเหตุภายนอกทำให้เกิดหรือเกิดจากภายใน ของดีอยู่ในกายของเราค้นคว้าเถอะ ไม่เหลือวิสัยโลก จะไปวิ่งหาธรรมภายนอกหาไม่เจอ เราต้องเข้าหาที่กายของเราแล้วก็สร้างให้มีให้เกิดขึ้น สร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบสร้างความเสียสละ มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปมีความกล้าหาญอาถรรพ์ ในสิ่งที่ ในกองบุญกองกุศลในคุณงามความดี รู้จักสำรวมกายของตัวเรา รู้จักสำรวมวาจาของเรา ลึกลงไปก็รู้จักสำรวมใจของเรา อยู่ตลอดเวลา ปรับระบบระเบียบจัดระบบระเบียบของกายของวาจาของใจ คนทั่วไปวาจาก็ไม่ค่อยจะรักษา กายก็ไม่ค่อยจะรักษายิ่งใจก็ยิ่งยากก็ไปอีก เราก็ต้องพยายาม ไม่เหลือวิสัย มีความสุขกันทุกคน อันนี้ก็ใกล้จะถึงวันสงกรานต์ วันนี้วันที่10หรือ11ที่10หรือ11ก็ วันที่11เนาะ ลืมวันลืมเดือนลืมปี แต่ไม่ลืมดูใจของตัวเอง ดูใจตลอดเวลา เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด รู้กายรู้ใจ รู้สมมุติรู้วิมุตติ รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องอะไร แล้วก็เข้าถึงทรัพย์อันนั้น แล้วก็ทำความเข้าใจกับความหมายนั้นๆเราก็จะเข้าถึงทรัพย์ อย่างความสะอาดความบริสุทธิ์ของใจ ใจที่สะอาดปราศจากกิเลสเป็นอย่างไง ใจที่ไม่เกิดใจที่ไม่คิดเป็นอย่างไร ใจที่เกิดกิเลส เราละกิเลสได้ระดับไหน เราก็ต้องพยายาม หัดสังเกตหัดวิเคราะห์ หัดสำรวจ สำรวจกายสำรวจวาจาสำรวจใจของเรา ความเกิด ความไม่เที่ยง คำว่าความไม่เที่ยง ในหลักธรรมที่ว่าไม่เที่ยงอะไรไม่เที่ยง ความเกิดความดับความคิดไม่เที่ยง เป็นอัตตา อะไรคืออัตตาอะไรคืออนัตตา คำว่าอัตตาคือตัวตนอนัตตาคือความว่างเปล่า แต่ตัวตนของเราก็มีอยู่ ท่านถึงบอกให้ทำความเข้าใจกับสมมุติ ร่างกายของเราเป็นก้อนสมมุติ ถึงเวลาเขาก็ต้องแตกต้องดับ ให้เราตักตวงสร้างประโยชน์หาประโยชน์ในกายก้อนนี้ให้ได้ รีบตักตวงทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ขณะที่ยังมีกายก้อนนี้อยู่ กายของเราเราก็ทำหน้าที่ ของเขาอยู่ เรารู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ จนกว่าจะเขาจะหมดลมหายใจ นี่ช่วงที่ยังไม่หมดลมหายใจเราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ ดูแลรักษาเขาให้ดีที่สุด ถึงเวลา ก็ต้องได้พลัดพรากจากกัน ใจกับกายก็ต้องได้พลัดพรากจากกันคือความตาย นี่กายของเราก็กลับคืนสู่สภาพเดิมคือดินน้ำลมไฟ ธาตุสี่ แต่ก็มาหล่อหลอมรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน มีหนังห่อหุ้มเอาไว้ นี่เราก็มีวิญญาณคือตัวใจมาครอบครองยังไม่พอมายึดว่าเป็นตัวตนจริงๆ แต่ก็เป็นตัวตนจริงๆนั่นแหละทางสมมุติ แต่ในทางวิมุตติ เราต้องเจริญสติปัญญาเข้าไปพิจารณาเห็นการแยกการคลาย เห็นการรวมกันอยู่ แต่ไม่ให้ใจของเราเข้าไปหลงเข้าไปยึด ถึงรู้จักจุดปล่อยจุดวางได้ วางว่างจากการเกิดวางว่างจากกิเลส กิเลสของเรายังเยอะเราก็พยายามขัดเกลาเอาออก ตั้งแต่การทำบุญการให้ทานเพื่อที่จะขัดเกลากิเลสให้เบาบางลงไป ใจเกิดความโลภก็ละความโลภใจเกิดความโกรธก็ละความโกรธ ใจเกิดกิเลส กิเลสหยาบกิเลสละเอียดแล้วก็ค่อยขัดค่อยเกลาค่อยละออกไปเรื่อยๆ ใจก็จะเบาบางลงไปก็อยู่ในกองบุญกองกุศล จนกว่าใจ เราจะดับความเกิดได้เนี่ยนะถึงจะไม่ได้กลับมาเกิด แต่เราก็ยังยิ่งละกิเลสได้มากเท่าไหร่ยิ่งดับกิเลส ดับความเกิดได้มากเท่าไหร่เรายิ่งสนุก ทำบุญทำทาน ให้ด้วยทำด้วยสติทำด้วยปัญญา ทำเพื่อให้สมมุติของเราอยู่ดีมีความสุข ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ทุกอิริยาบถ ตั้งแต่ตื่นขึ้นจนกระทั่งนอนหลับ ทุกเรื่อง ที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวในสิ่งต่างๆอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งบุญสมมุติเราก็ทำ ส่วนการขัดกิเลสเราก็ทำ แนวทางคำสอนของพระพุทธองค์นั้นยังอยู่ การเจริญสติ คำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างนี้การดับการละการแยกการคลายอริยมรรคในองค์แปดหนทางการเดิน นั้นท่านบัญญัติเอาไว้เราพยายามทำความเข้าใจให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเราท่านถึงบอกให้เชื่อ ไม่ให้เชื่อแบบงมงายให้มีศรัทธาแล้วก็ให้เชื่อด้วยปัญญาให้เกิดปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนาชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนเกิดแต่เหตุ เหตุความเกิดความดับของจิตจิตใจวิญญาณหรือความเกิดความดับของใจของเราซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม ความเกิดของกายเนื้อก็คือร่างกายของเราก็ได้เกิดมาแล้วตั้งแต่เด็กเขาก็ค่อยพัฒนาขึ้นมา เป็นเด็กเด็กโตเด็กใหญ่เป็นผู้ใหญ่ นี่มีความเจริญเติบโตแต่ในหลักธรรมท่านว่ามีความเสื่อม เสื่อมอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งเสื่อมลงไปจนกระทั่ง สลายกลับคืนสู่สภาพเดิมคือดินน้ำลมไฟ แต่ปัญญาของเรา ยังไม่ทะลุปลุกโปร่งถึงขนาดนั้นก็ยังมองไม่เห็นเราก็ต้องอาศัยปัญญาของพระพุทธองค์ ชี้เหตุชี้ผลแยกคลายตามดูที่ท่านว่าเป็นก้อน เป็นก้อนเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็น อนัตตาความว่างเปล่า แต่พวกเรามองเห็นเป็นอัตตา อัตตาหมายถึงว่าคำว่าตัวตนอนัตตาหมายถึงความว่างเปล่า ท่านให้มองด้วยปัญญาถึงจะรู้แจ้งเห็นจริง อริยสัจความเกิดความดับ ของจิตวิญญาณของเรามีอยู่กันทุกคน เราก็รู้อยู่แต่เรายังแยกไม่ได้ละไม่ได้ชี้เหตุชี้ผลไม่ได้ก็ให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ ไม่ได้สูญหาย เราสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตั้งแต่ตื่นขึ้น ทำบุญให้กับตัวเรา เรามีความขยันหมั่นเพียรเรามีความรับผิดชอบหรือไม่เรามีความเสียสละ เราละความเห็นแก่ตัวได้หรือไม่เรารู้จักอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนมนุษย์เกิดแก่เก็บตายหรือไม่ เราอนุเคราะห์ให้กับตัวเองหรือเปล่า เอาจากข้างในก็ล้นสู่ภายนอก ให้ข้างในของเราให้เต็ม อย่าไปเที่ยวอคติที่โน่นที่นี่เพ่งโทษที่โน่นที่นี่ คำว่าศีลศีลอยู่ในระดับไหน ระดับกายกายของเราก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น คำว่าปกติใจของเราปกติ ไม่ได้คิดอคติไม่ได้คิดเพ่งโทษไม่ได้ วาจาของเราก็ไม่ได้พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ พูดสิ่งไร้สาระอย่างนี้ก็เรียกว่าศีล เราก็ต้องให้เข้าถึงความหมายนั้นๆ เราก็ต้องรู้จักรักษา สมาธิใจที่สงบเป็นอย่างไร ด้วยการข่มเอาไว้หรือด้วยการ จำแนกแจกแจงรู้เห็นตามความเป็นจริงจนใจของเราปล่อยวาง ว่างด้วยปัญญาเป็นสมาธิด้วยปัญญา สมาธิที่ปราศจากกิเลส ทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่ในกายของเราหมด ขอให้เราฝักใฝ่สนใจทำความเข้าใจ สักวันหนึ่งเราก็จะรู้ความหมายแล้วก็เข้าถึงความหมายนั้นๆอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่ามันยากมันลำบาก มันไม่ยากหรอก มัน อาจจะยากตั้งแต่ช่วงใหม่ๆช่วงที่ยังไม่เข้าใจ ถ้าเราเข้าใจแล้วถ้าจิตของเราตกกระแสธรรมแล้วเราก็มองเห็นทุกอย่างสิ่งทุกอย่าง เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ ใจที่เป็นธรรมชาติที่ปราศจากกิเลสใจที่สะอาดใจที่บริสุทธิ์ใจที่ไม่เกิด ช่วงใหม่ๆนี้การเกิดของใจก็มีกันทุกคนมีเยอะเกิดทั้งตัวใจเกิดขันธ์ห้าเกิด สติปัญญาเกิดรวมกันไปถ้าเรารู้จักจำแนกแจกแจงแล้ว เมื่อใจรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วเขาก็ไม่เกิด เอาอะไรมาฉุดเขาก็ไม่เกิดคือไม่คิด ไม่คิด เราเรียกว่าไม่เกิดความเกิด เราก็จะมองเห็นด้วยตัวเอง นี่เข้าใจด้วยตัวเอง มีความเห็นถูกเห็นถูกตั้งแต่ข้อแรก สัมมาทิฏฐิคือการแยกรูปแยกนาม เห็นถูกพูดจาถูกดำริถูกทำการทำงานชอบ ในสิ่งที่ชอบ มันก็จะถูกไปหมดตั้งแต่แรก ถ้าคนเรายังแยกแยะไม่ได้ก็เป็นการเห็นผิด อาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติแต่ยังเห็นผิดภายในคือใจยังไม่ได้แยกได้คลายตรงนี้แหละสำคัญ แต่ก็ให้ถูกสมมุติก็ให้ถูกเอาไว้ให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ไม่ได้สูญหายไปในโลก ทำมากก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเราเห็นคนอื่นทำ เราก็พลอยอนุโมทนาสาธุด้วย ขณะที่เรายังมีกำลังยังมีลมหายใจ มีโอกาสเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันได้แต่การละกิเลสนี่ก็ต้องของใครของมัน ไม่ใช่ว่าจะไปเที่ยวให้คนโน้นเขาละให้คนนี้เขาละให้ เราต้องละเอา กิเลสหยาบเป็นอย่างไรกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรกิเลสเกิดขึ้นที่กาย หรือว่าเกิดขึ้นที่ใจเหตุจากภายนอกทำให้เกิดหรือเกิดจากภายใน นี่เราต้องสำรวจทุกอย่างทุกเรื่อง แล้วก็รู้ลงที่ใจของเราเป็นหลัก เอาทำใจของเราให้เป็นกลางคือความว่างว่างจากการเกิดว่างจากกิเลสว่างจากความยึดมั่นถือมั่น มีความเป็นกลางไม่เข้าข้างตัวเองนั่นแหละคือความถูกต้อง ที่แท้จริง ถึงไม่เราจัดการกับใจของเราไม่ได้ ก็ขอให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ก็ไม่สูญหายไปในโลกอาจตั้งใจและพรกัน ขอให้ทุกคนจงไหว้พระพร้อมๆกัน